เพลงแม่งอย่างกับ Final Tactics
นกหัวโตยังอยู่เลยนะ
มันบอกมีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก ฟิลตี้เลยนะเว้ย ต้องด่าเรา
อ๋อนี่มันเป็นพวกบอสเหรอ อ๋อนกแก้วเสียรักโจรสลัด
ไปลุยลาก
AR ก็ให้ลาก
370จุ
ทั้งปลิง
อ่ะพอแล้ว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 พอ
ทั้งปลิงทั้งเห็บ
ไอ้นกมันยังอยู่อะ
โอ้ยผมว่าดันนี่ตีแรงนะ
เจ็บนะ
อือหือ กูตีแรงว่ะ หรือว่าไอ้คนมันไม่ฮิว
ตีแรง
<laughs>
เชี่ยมีวิ่งด้วย ดูมันวิ่ง
อะไร
มันคือตัวอะไร
เชื่อน่าเกลียดว่ะ อ่ะเฮ้ยแล้วมัน
เอ้าไม่ลากเหรอ
จะดูหน้า
เอาลากดิลากดิไปไหนเอ้า
มันตามพี่อยู่ก็ต้องกลับมาเอาก่อนดิพี่
อ๋อ พี่ไปไหนแล้ววะอ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ยโอ้โห เชี่ยอะไร โดนอะไรเข้าไป ไม่ใช่เล่นเล่นนั่นน้อง3,700อะเมื่อกี้น่ะ เกือบตาย นี่คืออะไร
สะพานเหรอ
พี่กดดิ
น้ำลงน้ำลง
กดดิกดดิ
มัน
drainage pump
นึกถึง Final เก่าๆเลยนะน้ำลงไม่ใช่น้ำลง
Final 6 Final 6รู้สึกจะอิงกับ Final 6เยอะเนี่ยบอสแรกเลยนี่หว่า
ตัวอะไรเนี่ย แมงจิกกระปุ่ม คาราบอส
คาราบอสเป็นไอ้นี่ครับเป็นกุ้ง Final 5ครับ ที่มัน
เจ๊ พีทมึงมีอะไรมึงไม่รู้ไหมวะ
แน่นอน
อยู่ในคลองอ่ะ หลังจากผ่านวิหารแรกวิหารลมไปอ่ะ
ผมมองทีแรกนึกว่าแมงป่อง
ไอ้กุ้งยักษ์ Final 5คาราบอส
นี่มันเอาแมงป่องมา
7K 1,900
มันเอาแมงป่องมาย้อมแมวนี่ เราตัดหัวมันออกก็ใช่เลย
ทำไมนะพลังรถพลังรถอยู่ในน้ำพลังรถ
โดนพิษครับตะกี้เป็นโดน
อ๋อ
อะไรฮะอะไรไม่รู้โอ้โห
โอ้แบ็ค
Black Eraser Black Eraser อ๋อนี่คืออยู่ไกลๆใช่ไหมอย่าอยู่ใกล้ Black Eraser ใช่ไหมเมื่อกี้
อ๋อท่าพายุท่าพายุ
ว่าจะลองรับดูว่ามันเป็นยังไงรู้สึกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันเล็งผมว่าเฮ้ย
พิษครับพิษ
อะไรอ่ะ
พิษ ดู
สลัม โอ้สตัน
ไม่แล้วอันนี้ไม่ยอมโดนแล้ว
เทลสโนคืออะไรเทลอะไรคืออะไรนานคุณรู้
โอ้โห บล็อกไม่ได้
อ๋อมันไอ้ท่านี่ไงไอ้ท่าพายุอ่ะใน Final ข้อเก่าๆอ่ะที่มันทำให้เกือบตายอ่ะ
ผมไม่มีสิทธิ์หลบใช่ไหม
อ๋อแต่ไม่ตายใช่ป่ะที่เหลือพลังเหลือหนึ่งว่ะ
ใช่ใช่แล้วหนึ่งเหลือห้าอะไรประมาณนั้นอ่ะ เล็งอีกแล้วเล็งอีกแล้ว
พิษก่อน
เลงพีทเลงพีท
โอ้เจ็บว่ะ
ดูดีไว้พีท
สตัน ไม่เว้ย
ผมต้องหาวิธีหลบให้ได้
แล้ว เราสตาร์มันได้ป่ะ
ไม่ได้ลองแล้ว
ไม่น่าเข้ามาเลย
พีท ไอ้แบ็คมึงอะไรเนี่ยตัว 2 เม็ดมึงเห็นไหมเนี่ย
ผมว่าผมตายแล้ว ผมว่าผมตายแล้วรอบนี้
เอาละไปละลา
เอาเปลี่ยนตัว
พี่เป็ด
ก่อน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
ไม่ตาย
อ๋อมันไม่ตายเว้ยท่านี้มันไม่ตายแค่เกือบตายแต่ถ้าเกิดมีพิษอยู่มันอาจจะตายไง
ก็บอกแล้วว่าไม่ตายแต่ผมเนี่ยจะตายแล้ว แม่งโหดกว่าดันที่ดันนั้นอีกเหรอ
มันจะอึดไปไหนเนี่ย
สตันอีกแล้วอะสตันแม่งไม่มีหมดเลยนะโดนโกนโดนละโกน อ้าวทำไมไม่โดนอ่ะ
สตันได้หรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ เออทำไมโดนไม่โดนวะคน ใช้หลวงพ่ออะไรวะมาดูดิ เฮ้ยเปิดดูดิหลวงพ่ออะไรวะ <laughs> ของอยู่ไหนของหลบอะไรเนาะขอจับจับ เจอ
ทำไมคนของ
กูกดมีดแม่งเลยอ้าวเชี่ยกดมีดไม่ได้ เอาพาร์ท
มีแล้ว
เฮ้ยกูดิเดี๋ยวทุกคนอยู่ในความสงบก่อนได้ไหมเนี่ยกูขอดิสซิ่งของไว้เลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้ป่าเดินได้
ปาตีน
ปาตีนนี่เอง
อ้าวแล้วทำไมอีออนไม่ตามมาเนี่ย
งอน
ไหนทำไงวะอ๋อเดี๋ยวนะหยุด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  นี่สเลยิงใช่ไหมเมื่อกี้ฮีโร่ลิง โอสมิธนี่เช็ดสปีดเลดบาวสปีดบอล 99%
มัน convert ไม่ได้อยู่แล้วพี่
แล้วมันทำอะไรได้อะ
ย่อยเลย ย่อยย่อยย่อย goldsmith
ก็ดิซิงไง
ก็ desync ไง
เช็ดแม่ 54% เนี่ยนะ
เอาเลย
ของฟรี
มันของเลเวล90
อะไรอะ
โอ้ rose gold ingot
มีราคาอยู่นะครับ
rose gold ingot rose gold ingot
ingot นี่แพงนะ
เช็ดแม่ขึ้น 0.43 เออกู desync ตลอดแล้ว
ingot นี่คือเอาไอ้9ชิ้นนะครับมา craft อะ
เออใช่ใช่ <laughs> เลขหนึ่งไม่รู้ทำไม
ดันนี้ตีแรงแต่เลือดลดเร็ว
นี่มีสองอันอะเปิดนะ
ไม่ตีด้วยนะไม่ตายมันยังไม่ตาย
เช็ดปูเพียบเลย
เก็บ Explosion ไว้ให้โลกใช้
แบ็คเอาเปล่าเดี๋ยวเอาให้เพียบเลย
ครับ เมื่อก่อนนี้ไม่เคยเห็นคุณค่าของยาเลยทิ้งตลอด
โอ้ดราก้อนไฟจำไม่เคยคิดถึง900มาก่อนครับ
รู้สึกใช้ได้บ่อยขึ้นเยอะเลยนะ
เออใช่ พูดง่ายๆครับเขาบัฟดากูนั่นเองนะครับ
ก็จบที่ 3.0 แค่นั้นแหละแล้วก็ไม่มีแล้ว 3.1 ก็ไม่มีอะไรแล้วดากูน
ป้า ชุดเราจะหล่อ
เพลงเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วย
เฮ้ยเชโต้ไอตัวนี้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
เยอะไปวะเนี่ยอย่ากลัวดิ
นี่ไอลูกๆคืออะไรอะลูกๆคืออะไรอะ
ไม่รู้อย่ากลัวดิ
อะไรนั่นคืออะไรบัฟเหรอ
เอาตัวไหนก่อน
เอาทุกตัว
โอ้โห
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บปะวะ
ไม่เข้านะครับคืออะไรไม่รู้
Black Limit
เอาเลยเหรอ
เอาเลย เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเริ่มเจ็บแล้ว ไม่ต้องก็ได้
ตีโคตรเข้าเลย
เราต้องทำอะไรกับลูกๆนี้วะ
ไม่เราก็ไม่โดน debuff อะไร มอนก็ไม่มี debuff
ต้องตีทิ้ง คือไม่ได้ใช้ stun เลย stun แม่งใช้ได้แต่ไม่ได้ใช้เลย
ชื่ออะไรวะ
limit เลยดีกว่าเราดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่จำเป็นแล้วทั้งนั้น
เฮ้ยแล้วมันวิ่งกลับไปวะ เฮ้ย
เกินฉากเกินฉากอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอายังเนี่ย
เอา อ๋อไอตัวกลางมันยิง
ไม่ได้ติด debuff เลยนะครับเดี๋ยวเราเดน damage ธรรมดา
ตัวกลางมันยังไงนะตัวกลางมันยังไงนะ
อ๋อไอ้ลูกสี
ปล่อยเลยครับเดน
เขียวๆถ้าวิ่งหามันมันจะเติมเลือดเนี่ยทีละ4,000เลยเดี๋ยวดูดิ ดูไอ้ตัวกลางไงพี่
อ๋อเออว่ะใช่
เห็นปะ
อ๋อมันเป็นฮิว
โอ้ชิดขึ้นที่4,000
แต่ไม่เป็นไรตัวบางมาก ตีโคตรเข้าอ่ะ
ก็คือแทงต้องฆ่าพวกนี้หมดใช่ไหม
อ๋อผมรู้แล้วตะกี้
นั่นไง <laughs> เลือดเต็ม
เข้าใจแล้วตะกี้ ทำไมไอ้สองตัวที่อยู่ข้างหน้าเลือดไม่ลดแต่ตัวกลางเลือดลดเร็วๆไปสองตัวที่อยู่ข้างหน้ามารับฮิวไปแทน
จะตายไหมเนี่ย
นี่เนี่ย Mercy Stone
จืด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  นี่คืออะไร
มีห้องด้วย
Potion
อย่างกับห้องลับฐานลับ
Door to the Dead Man Ring
Door to the man drink
บอสบอส 7K
man drink เท่เท่ว่ะ
ตัวเก่าป่ะ
ไม่
เดี๋ยว
ลูกมันเยอะนะ
Captain Madison
ใช่ครับใช่บอส Satasha นะ
ไม่รู้ดิไม่ใช่มั้ง
ดาบปืนด้วย
มี limit แบบ เอ้า
เอาเลยไหมครับ
เฮ้ยทำไม
เอาเลยไหมครับ
เอาเลยซัดเลย
ไม่ต้องหรอกตีรถเข้าเลย
ซัดเลยมันมีตัวฮิว
กลัวอะไรวะ
ที่เป็ดใช้เลย ตีเข้าดูดิ
เบอร์หนึ่งมันฮิว ลดแค่เนี้ย
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ย รู้ไหมว่าบนเปลืองอ่ะ ให้แม่งวาร์ปได้เว้ย
มันโอ้โหมันยิงนี่ไงนี่ไง
มันวิ่ง
gunner นี่ไง
ถ้ายิงอย่างเท่วิ่งเข้าไปฟัน ว้า เท่ดาบฟืน มันจะวิ่งเข้ามาฟันผม
แม่งใช้ซอสโอดแล้ว
ให้ดีครับ เราจะบอกให้ไปรวมที่มัน โดนผลักออกมาแล้ว
เออเออ รวมเลยป่ะ
มอนมอนมอน
รวมครับแต่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเล็งมันเล็งมันเล็ง
จริง จริงเป็นลูกซองเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ซอมบี้อะไรกระโดดยังกระกบ
Black Flare ตรงพี่ที
ผมโดนล็อกขาอยู่อะตีให้ผมที
เฮ้ยมันเยอะวะมันเยอะวะ
ไหน
เนี่ยผมขยับไปไหนไม่ได้มันผลักประตูแล้ว
เออผมก็อยากไม่ได้เหมือนกันจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เดี๋ยวอีได้ ช่วยเหลือตัวเอง
อ๋อมันต้องฆ่าตัวที่จับขาเราให้ตายเว้ย
ครับ
อือหือ
เอาแล้วบอสหนีไปไหนล่ะ
เออ
หนี
มันมาให้เราฆ่าพวกนี้ก่อนไง
ส่งลูกน้องมาถ่วงเวลาตัวเองหนี
ไม่มันเลยว่ะไม่อยากให้มันจับขาเว้ย อยากให้ผีจับขาเว้ย
ตายหมดแล้วครับตัวจับขา ไอตัวจับขามันโดดได้มันจะโดดใส่เรากันเลย
สตาร์ทไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยตลกดีว่ะอ้าวแล้วมันไปไหนอะ
มันหนีส่งลูกน้องมาถ่วงเวลา
ทุเรศ
เฮ้ย
อะไรเนี่ยเฮ้ยของใหม่ อันที่เค็ม
ของอะไรอะ อันเทสด้วย
อันเทด้วยกดนี้เลย
เอาไว้ส่งอะไรสักอย่าง
4 89
คืออะไรอะ มันต้องไปแลกอะไรสักอย่าง
โอ้โหแล้วต้องสะสมให้ครบอะไรอย่างงี้ป่ะ
น่าจะอย่างนั้นนะ
เชี่ย
คล้ายๆชุดรอบแรกอะที่ส่งที่ใส่ไปส่งเวส
อ๋อที่เอา achievement ป่ะ
ครับน่าจะอย่างนั้นมั้ง
มันใส่ไม่ได้นี่ มันไม่ใช่มันเป็นไอเทมใส่เหรอ
นั่นน่ะสิ มันต้องไปแลกอะคิดว่า
พลังมันมีเท่าไหร่เนี่ยไอ้เชี่ย ถ้าคนอาวุธแบบไม่แรงมานี่ก็ยันมาเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย
เหนื่อยกว่าไอ้สโนว์คอกนะ
เบฟ็อกนี่ชิลมากอะ เดี๋ยวสักพักแม่งก็ต้องมี speedrun คอยดูนะ
แต่มันกำหนด i level ไว้ที่80นะ
อ๋อ นี่บอสสุดท้ายแล้วป่ะเนี่ย โอ้ยโอ้ย โทษโทษ
ตีโคตรเข้า
เมื่อก่อนในดราก้อนไฟซ้ายเนี่ยต้องคิดด้วยว่าจะใช้ไม่ใช้ทีนี้แม่งขึ้นมาใช้ได้เลย โอ้โหทำไมศัตรูมันเยอะอย่างนี้วะ จริงๆมันต้องเก็บริบบิ้นไว้ตรงนี้ป่าวะ
นั่นสิ
อืม
ลากรวมหมดนี่นี่มันเลย ไม่มีมาตาผมว่ารับไม่ไหวตีโคตรแรง
ซอสโอเซ ว่าแล้ว
อะไร เปิดคิวโอดอยู่ แต่ผมไม่ได้ตีตัวนั้นแค่นั้นเองพี่
ก็มึงแล้วมึง mark เบอร์หนึ่งทำ กูไม่เข้าใจ
จิ้มผิดตัวไง แหมที่อย่างเงี้ยตีตามเบอร์
เอ้า อ๋ออ๋อความผิดเมื่อกี้คุณ adapt กับผมใช่ป่ะก็เลยอ๋อโอเคโอเคผมพี่เด็กครับขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ยนกแก้วมันอยู่ตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆเว้ยไม่มี AOE โอ้โหแฟตนี่แม่งเอาอยู่
มันต้อง buff แฟดอยู่แล้วไม่งั้นดึงไม่ไหวหรอกเจอไอ้แบ็คเข้าไปเงี้ยเกียร์มันเงี้ยโอ้โห จะดึงยากมากเลยนะ
ผมก็พยายาม control ให้เหมือนกัน
แบ็คมันเอาแบบสุดๆที่อยากรู้มันหลุดไหม
หลุดครับเมื่อกี้หลุดแล้วทีนึง
มันดีไซน์ไว้ให้หลุดใช่ป่ะ
น่าจะอย่างนั้นนะ คือให้พยายาม control เองด้วย
อ้าวชิดมีอีกตัว
แถม
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรอะ ปลุกศพเหรอ
นั่นไง จริงด้วยอ่ะอ๋อมันต้องให้แม่งกระจายไกลๆใช่ป่ะ
เฮ้ย
เห็นอย่างนี้แล้วอยากให้มี
เฮ้ยแบ็คแฟร์
แบ็คแบ็คแบ็ค
ไม่มีซื้อแคสครับเดี๋ยวจัดให้
นี่คืออะไรโดนจับขาโดนจับขา
ไอรอนเทมเพส
unable to unable
ผมแก๊ง
โหแก๊ง
โอ้ยอย่างนี้ เห็นอย่างนี้แล้วอยากให้มีอาชีพในโคเมนเตอร์เลยเนี่ย โอ้ย โดนโฮมแก๊ง
เฮ้ยมึงจะเก่งไปไหมมึงจะเก่งไปไหม
สตันได้
มันเป็นวันแมน
ไอ้กลไอ้กลไอ้กล
มึงจะได้แสนตัวก็วันนี้นะมึง
คนเยอะ
ยังไม่ลืมอีกเลย
เออ ทิ้งไว้เรื่อยๆได้เนี่ย
แสนตัวมึงก็ดู
หมวก TOS Spirit Ball
มาแล้ว ดูคาซีนก่อนนะ
ลิลลี่เดอะคาเคน
เชียคาเคน
หัว
เพื่ออะไร
โดนแล้วมึงโดนแล้วมึง
เออตลกอ่ะ
สรุปว่าเดี๋ยวเราต้องสู้ไอ้ นกแก้วไอ้คู่นั้น
ปลาหมึกยากมากแล้ว
ผมว่าเดี๋ยวจะต้องเจอมันอีกไอ้เมื่อกี้
เออไม่ตลกอ่ะ มุกโยชิดะนะคอยดูนะแม่ต้องมีเนี่ยนะ Sunken Temple Extreme คอยดูอะ
ไม่มันอาจจะไปรวม ไปฟีดกระดานอื่นก็ได้ครับอย่างคาเคนเนี่ยมาอยู่กระดานนี้เฉยเลย
เฮ้ยพี่น้องอยู่เฉยๆก่อนได้ป่ะลิสซิงแหวงก่อนได้ไหม ฮีโร่ลิง ออฟเฟนดิ้งไม่ใช่แล้วทิ้งแม่งเลย 54% จืด ได้เหมือนเดิมเลย แต่ได้ high quality
เอายังเอานะพี่
เดี๋ยวนะอีกอันหนึ่งสุดท้าย แต่
แหก
โอเคไป
เปิดด้วย limit ก่อนเลยครับ
มัน limit มีแค่นี้เหรอ มัน limit รอ limit 2ป่ะ
เดี๋ยวแล้วพี่
อ๋อ limit 2
แหลกบัวเนี่ย
คนต้องตีหนวดมันก่อนด้วยมันนะ
โอ้
ไม่รู้โอ้โหโคตรไกลอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้
ผมตีหนวดก่อนแล้วกัน
โอ้
อ๋อไม่ทันได้ตีโดนแล้ว ยังไงยังไงยังไงโอ้โหสุดยอด
ยังไงวะอะไรวะ
มันโยนไปข้างหน้า
ลองจับมาให้บอสตี
นั่นไง เฮ้ยหน่วยมันมาเรื่อยๆเหรอวะพี่
สี่หนวดสี่เส้น
เฮ้ย อ๋อตีหนวดเสร็จแล้วมันจะมีเวลาให้ตีบอสเว้ย นั่นไง
โอ้โหสตัน
พี่เจตีบอสไปเลยดีกว่า
เออผมก็ว่า
ผมตีหนวดเอง ตีเข้าอยู่
โดนและโดนและโดนและ
เฮ้ยไอ้อย่างนี้กูแทงข้างหลังไม่ได้ทำไงอะ ไงวะเฮ้ยได้ป่าวะ
ไม่มีด้านหลัง
เออไม่มีด้านหลังวะแทงไม่ได้วะชิบหายเลย
หรือมันมีหนวดเส้นหนึ่งเป็นด้านหลัง
ก็ตีหนวดจากด้านหลังแล้วไงไอ้หนวดตรงกลางนี่ไงรูตรงกลางอ่ะ
แล้วค่อยมาย้ายมาตีอะ ที่มาตีตรงขอบไม่โดนบอสตีเว้ย อ้าวสวยละมันไล่ละลาก่อนพี่น้อง
ลาก่อย
No
โดนคู่เลย
no no
โดนมาสองคนเลย
หรือจะเอาหรือจะเอา
โอ้เจ็บ
ที่พลังมันจะเยอะไปไหมอ่ะ
ถ้าไม่สนใจหนวดนี่มันจะโหดแค่ไหนนี่
โดนและโดนเหวี่ยงและ
คนเหนื่อยน่าจะเป็นไอ้กลอ่ะ
<laughs>
พวกเราไม่เหนื่อยหรอกตีเถอะ
รำคาญแล้ว
มันมีมุมอับมุมอับด้วยนะพี่
รำคาญแล้วหนวดมันเป็นอมตะ
ทำไมพลังเรือแค่นี้โว้แคนนอนอะไรวะ โอ้ย
ไม่ตีไม่ได้ครับโคตรแรง
ตีนี่ไงตี
แบ็คแบ็คลับ
water cannon
ไม่ทันแล้ว
อ่ะแบกเลย
ต้องตี tentacle
เราควรจะทำอะไรวะ
limit มันพี่ตอนเนี้ย ตีตี
อืม
tentacle ครับ tentacle tentacle อย่าตี arm
ครับครับครับ
แต่ตอนนี้มีแต่อาร์มว่ะ
มันฟาดกันมันเลย
ความคิดใครวะที่แม่งอย่าเพิ่งตีไม่ต้องตีเทนาเคิลเนี่ยความคิดใครวะ
อยากลองว่าจะโหดแค่ไหน พี่เป็ดเหมือนเดิมเดี๋ยวผมตีหนวดเอง
หลังสุดเลยแบ็ค โดนละโดนอีกแล้ว
น้องพี่ช่วยตีก็ด้วยก็ได้
โอ้พี่เป็ดจะตาย
เชฟตายเลย รุนแรง
ตีแต่แท
พี่เป็ดอย่าไปตีข้างๆฮิวไม่ได้
อ๋อโอเคได้ได้ได้
ตีแต่แทเคิลครับ คาเคนไม่โหด
ผมอยู่ไกลไปอ่ะ
ได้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 
ไม่แบบพี่เป็ดตีวอตไปเลยว่ะผมตีแทเคิลให้
เมื่อกี้ฮิวไม่ทันอยู่ดีอ่ะเพราะว่าแม่งปักปักปักเลย
ตรงผมพี่เป็ดมาตีตรงผมไม่โดนหมึก
แต่ตรงนั้นแหละที่กูยืนตายเมื่อกี้
จริงเหรอ
ก็ถามไปคนดิ
มันจะจบแล้วอย่างนี้
มันฮิวไม่ถึงไงเวลาเลื่อนรถแล้วผมช่วยไม่ทัน
พี่เป็ดที่หลังวิ่งเข้าไปเอาฮิวดิพี่
ฮะ เออกูผิดใช่ไหม เอาไงดีวะช่วยตีหนวดเลยเอาไหม
แบ็คมาทางนี้หน่อยแบ็ค
หาธนาคารไม่เจอ
มึงต้องหาหรอกมึงเห็นตัวอะไรมันขยับมึงตีให้หมดอ่ะแบ็คเอ้ย
ไม่มีไม่มี
tentacle มัน stun นะครับ แต่ตอนนี้พวกนี้มันฟาดกันมันเลย
วิ่งไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่งอ่ะถ้า
ทีพีกูไม่มีแล้วนุ้ยหมดแล้วนุ้ย
บอตายแล้ว
สี่ ลาก่อย
โอ้โห เหนื่อยว่ะ
ยังมึนอยู่เลย
โอ้ตายละตายละคาเคน แห้งเลยมึง
โอ้ตายเลย
คราวที่แล้วมันหนีมาได้ฮะ
หนีมาตายที่นี่ซะงั้น จบเรื่องคาเคน
ตำนานประเทศ
ได้ไปแล้ว80แต้ม
อะไรเนี่ย
มันต้องยืนใกล้
อะไรเนี่ย
ซัมมอนผมอ่ะ
แมวแมวนี่อะไรวะ นี้
เจอกันกับตะเกียบ
14ถุย
16
บาทสัตว์
สาม
ได้กระหลอกได้38โลได้เลยนะอุบาทวะ